ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องปองปายทุกหม่องทุกบ่อนนะครับบ่ว่าไกลว่าไกลว่าไทยว่าลาวนะครับเนาะ ในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะครับ ครับมื้อนี้ก็ มาพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่ง <coughs> หรือว่า มาพิสูจน์ดวงวิญญาณนะครับ พระ รูปหนึ่งนะครับ เพิ่นได้มา อ่าอยู่จำพรรษาอยู่กุฏ ซึ่งก็เป็นกุฏกุฏฮ้างแหละครับ แต่ว่าเพิ่นผูกคอตายใส่ นะครับ หลังจากนั้นก็ วัดหรือว่า กุฏแห่งนี้ก็ บ่มีพระได้มาอยู่เลยนะครับ เพราะว่ามากก็อยู่บ่ได้ นะครับ ผม ก็ เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใด นะครับ เพราะว่าเพิ่นมาจำพรรษา หลายปีแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นก็เลยจังได๋ผมก็บ่รู้จักประวัติเพิ่นได้ผูกคอตาย ใส่กุฏหลังนี้เนาะครับเนาะ ก็เลย ดวงวิญญาณเพิ่นก็ค่อนข้างเฮี้ยน ผู้ใดบ่กล้าผ่านไปผ่านมาแถวนี้ นะครับมื้อนี้ผมก็เลยพาพี่พาน้องพิสูจน์เบิ่ง นะครับ ว่าจะเป็นจั่งใด เป็นจั่งใดแนวใดนะครับ อ่ะ เพราะนั้นก็ไปครับลุยครับ <coughs> มาคนเดียวคือเก่าครับมื้อนี้ มาคนเดียวคือเก่า ค่อนข้างหกนะพี่น้อง <coughs> ต้องเดินระวังจังหน่อยหนึ่ง ค่อนข้างหก นะขึ้นหลาย นะครับ หกแล้วก็หญ้าขึ้นหลาย ครับ มีทางเขาพี่น้องแต่ขนาดทางเขาก็หกพี่น้องเอ้ย นะครับ เพิ่นได้มา ปฏิบัติธรรมอย่างนั้นนะครับแล้วก็เลยได้ ผูกคอตายเสียชีวิตอยู่นี่นะครับ ก็เลยพาพี่พาน้องมาพิสูจน์เบิ่ง ครับ กอไผ่กกไม้ไงพี่น้อง <coughs> หก หกนะครับ ต้องเดินระวัง มาผู้เดียวครับมื้อนี้ ค่อนข้างที่หก เป็นป่าทั้งนั้นนะครับ <coughs> ป่าทั้งนั้น นี่ครับกุฏิเพิ่นพี่น้อง นะกุฏิเพิ่น ครับ ต้อง หกพี่น้องเลย นี่ครับ นี่ พี่น้องกุฏิเพิ่นนะครับ เพิ่นได้ผูกข้อตายอยู่นี่แหละนี่ก็เป็น หม่องปฏิบัติธรรมเพิ่นเนาะครับ ค่อนข้างเปรี้ยวนะพี่น้อง หม่องปฏิบัติธรรมเพิ่น นี่ครับพี่น้อง โครงการเพิ่นยังบ่ทันแล้วนะครับพอดีเพิ่นก็เลยมา กลุ้มใจกันจังไดบ่ผูกคอตายก่อนนะครับพี่น้อง เอาพาไปเบิ่งพี่น้อง <coughs> พิสูจน์เบิ่งเข้าไปทางพุ่นแล้วเขาจัง มาเบิ่งตรง อันนี้ นะครับ ว่าเป็นจังได เพิ่นได้เสียชีวิตไปโดนแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ มีร่องรอยของ การผู้ใดเพิ่นได้พบได้พ้อได้เห็น นะครับว่าพระองค์นี้เพิ่นยัง วิญญาณเฮี้ยนอยู่ว่าซั่น นะครับ อ่ะ ลุยครับพี่น้อง โอ้หก ครับ นี่ห้องน้ำ เสียงนกเอาล่ะครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวผมสิพาพี่พ่อน้อง ลุยไปนะครับว่า เป็นยังไง ครับ <coughs> รุ่นในห้องน้ำพี่น้อง รุ่นห้องน้ำ ข้างหกพี่น้องเสียงนกแสกห้องกันนั่นเลย เสียงนกห้องพี่น้องห้องอะไรเลย พี่น้อง เสียงนกแสกห้อง เอาผมพาพี่พาน้องรุ่นนี่นะครับกุฏิที่เพิ่นผูกคอตาย นะครับแต่หลังคาเขารื้อออกแล้ว พี่น้อง ร่องรอยของพระเพิ่น เคยอยู่เคยปฏิบัติธรรมนะครับ โอ้นกแสกห้องหัวใจวิวพี่น้อง หัวใจวิวเลยพี่น้องนกแสกห้อง ฟ้ากระเหลี่ยมคือฝนจะตกพี่น้องเลย มีบนละทั้งกกใหม่ ห่างเงียบ โอ้ ไฟก็ดับ ไฟฉายดับเลยพี่น้องเจ้าเป็นหยัง นี่ครับบริเวณวัด เป็นสำนักสงฆ์เก่านะครับ ก็ได้มาลุกปลุกกันหลังจากเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วก็ มีพระองค์ใดบ่กล้าเข้ามาอยู่เลยครับ <coughs> บ่กล้าเข้ามาเลย นะครับ บ่กล้าเข้ามาเลย นะครับแม้กระทั่งมาปฏิบัติดอกปฏิบัติธรรมก็บ่กล้า ครับนี่ก็แห่งน้ำขึ้น อยู่กัน นี่ก็หอเพิ่นนั่งเล่นนะครับพี่น้อง ชำรุดผุพังไปตามกาลเวลา หลังจากเพิ่นเสียชีวิตไปเพิ่นว่าเห็นดวงวิญญาณนะครับมื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องมาพิสูจน์เบิ่ง แต่ก็ได้ยินเสียงนกแสกนกหยังฮ้อง เอาเอาไปลุ้นห้องน้ำอีกเทื่อพี่น้อง มีครับพี่น้อง ครับ โดยรอบโดยรวมนะครับพี่น้อง ป่าทั้งนั้นนะครับ หกไว้ทั้งนั้นเลย ต้องเดินระวัง ได้ยินเสียงหมาหอนบ่พี่น้อง ได้ยินเสียงหมาหอนบ่พี่น้อง ยินเสียงหมาหอนบ่พี่น้อง ทั้งนกแสกทั้งหมาหอนแล้วพี่น้องมื้อนี้ โคตรร้อนเลยพี่น้อง โคตรร้อนเลยพี่น้อง โคตรร้อนเลย ยุงก็หลายพี่น้อง โอ้ยุงกัด โคตรร้อนสุดเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งนกทั้งหมาหอน เอาเดี๋ยวผมจะลองดับไฟเบิ่งเด้อพี่น้อง มันสิว่าที่มีหยังขึ้นบ่ นะครับเอาลุ้นไปพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ย มืดตื้อๆเลยนะครับ ความเงียบความสงัดพี่น้อง อ่ะลองเปิดไฟพี่น้องเลย ครับ ฟ้าเหลี่ยมกับพ้องกันกับพี่น้องคือฝนที่ตกเนี่ย เงียบเงียบพี่น้องเลย ในโอ่งมีบ่พี่น้องนั่งเทะเลเนี่ยในโอ่งน่ะตายหาอะไรเนี่ย สำนักสงฆ์ห่าง นะครับ เป็นป่าทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ความเงียบ ความเงียบ ก็เงียบนะครับพี่น้อง รู้สึกว่า ว่างเว้งน่าดูนะครับ แต่คนหัวผมก็ลุกตลอดเวลาเลยขณะถ่ายทำผมเป็นคนชิงลุกเลยพี่น้องเลย เอา พุ่น หมากระหอนมาเป็นระยะครับผม หมากระหอนมาเป็นระยะพี่น้องเลย อืม ขออนุญาตปาดคำเด้อ อ่ะคลิปนี้กะซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งก็ได้บ่ว่าไกลว่าไกลนะครับทั้งไกลทั้งไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศนะครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับก็ขอพี่น้องมีความสุขความเจริญเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมแน่นะครับเพราะได้มีกำลังกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อพี่นำเสนอพี่น้องป้องไปของเฮาคือเก่านี่แหละให้ได้เบิ่งได้แย่งสิ่งดีๆจัดสรรความ สนุก ความร้อนให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ อ้าวคลิปนี้ก็ผม บ่าวชัยโอ้ย ขอโทษครับผมบ่าวอีสานใต้นะครับ ก็ขอลาพี่ละน้องใส่นี้แล้วครับเนาะ อ่าขอบคุณขอบคุณหลายครับผม